อยู่ในอาณาจักรธรรม พวกเจ้าล้วนได้รับพระมหากรุณาธิคุณฟ้าเบื้องบน บารมีคุณอาจารย์ บรรพบุรุษเจ็ดชั้น ลูกหลานเก้าชั่วคนของพวกเจ้า ล้วนได้รับพระมหากรุณาธิคุณฟ้า บารมีคุณอาจารย์ แล้วเหตุใดพวกเจ้าไม่มีใจบำเพ็ญปฏิบัติกันเล่า แล้วเหตุใดจิตใจของพวกเจ้ายังไม่เที่ยงตรงเล่า เจ้ารับธรรมะแต่ไม่ปฏิบัติ มีบุญคุณแต่ไม่ตอบแทน มีปณิธานแต่ไม่ชำระ แล้วเจ้าจะมีสิทธิ์อันใดที่จะหลบเลี่ยงภัยพิบัติ เจ้ามีสิทธิ์อันใดที่จะสะสางหนี้เวรกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรเพื่อสิ้นสุดการเวียนว่ายตายเกิดเล่า พวกเจ้าต้องดึงจิตแห่งการสำนึกขอขมาออกมา เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ ไม่ผิดซ้ำอีก ฟ้าเบื้องบนโปรดผู้ที่รู้สำนึกเปลี่ยนแปลงแก้ไข ผู้ที่สำนึกผิดขอขมาบาป เริ่มต้นตั้งแต่บัดนี้ทำจิตให้สงบ ใช้จิตสำนึกขอขมา จงจำเอาไว้จะต้องเคร่งครัดพุทธระเบียบ เพราะว่าคนสามารถจรรโลงทำให้รุ่งเรือง แต่ไม่ใช่อาศัยธรรมจรรโลงคนให้รุ่งเรือง ฟ้าอาศัยมนุษย์ประกาศธรรม มนุษย์พึงอาศัยฟ้าชำระปณิธานจึงบรรลุ พระโอวาท ท้าวสักกะเทวนคราช พระเจ้ากวนอู เง็กเซียนฮ่องเต้องค์ที่สิบแปด สวัสดีสมาชิกช่องPINGSANBOOKทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาศึกษาหนังสือ กัณฑ์ปลุกชาวโลก หากท่านใดต้องการหนังสือเล่มนี้เพื่อศึกษาต่อเพิ่มเติมหรือพิมพ์แจกจ่ายเป็นธรรมทาน ท่านสามารถติดต่อไปที่ศูนย์หนังสืออนุเคราะห์ชาวโลกได้โดยตรงที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ห้า เก้า แปด เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ แปด สอง สาม สอง สาม ห้า หก สี่ สี่ หรือแอด ไอ ดี ไลน์ไปที่ เจ เค Book มหันตภัยโรมรันกระชั้นชิดปรากฏอยู่เบื้องหน้า ห้ามารร้ายปัดกวาดโลกา นำพาเคราะห์ภัยอัปมงคล ทุกคนพึงระมัดระวังเตรียมการป้องกันพร้อม อย่ารอให้ภัยมาเยือนสายเกิน แก้ค่อยมานึกเสียใจทีหลัง การปลุกชาวโลกชี้นำผู้ลุ่มหลงกล่าวความจริงอย่างแจ่มชัด ณ บัดนี้ต้องเร่งบำเพ็ญคุณธรรมอย่ารีรอ ภัยพิบัติที่อยู่เบื้องหน้านั้นร้ายแรงนัก บัญชีหนี้เวรกรรมที่สั่งสมหลายหมื่นปีถึงเกณฑ์การบรรจบตามติดล้างบาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจัดวางไว้แต่เนิ่นๆ เปิดสมุดบัญชีบาปบุญ รายละเอียดกรรมปรากฏให้เห็น ชีวิตชดใช้ด้วยชีวิต ติดหนี้ชดใช้หนี้ ทั้งหนี้ชีวิตและหนี้กรรม ไม่มีใครหลุดรอดไปได้ สามสิบหก ขุนพลสวรรค์ เจ็ดสิบสอง ขุนพลนรก ดาวมฤตยู ดาวพิฆาตปีศาจร้าย ล้วนถูกส่งมาอุบัติยังโลกมนุษย์ โลกที่เคยสวยงามเต็มไปด้วยสีสันพลันถูกทำลายสิ้นสลาย มารร้ายก่อกวนให้เกิดการห้ามหั่นประหัตประหารชีวิตกัน ทั่วโลกวุ่นวายกลายเป็นกลียุค ทั่วโลกโกลาหล มวลชนต่างเดือดร้อนไม่อาจสงบสุข ทุกหนทุกแห่งมีโจรผู้ร้ายชุกชุม ต่างอวดอ้างศักดา ทะนงองอาจว่าข้านี่แหละคือวีรบุรุษผู้กล้า บ้างแย่งชิงอำนาจ บ้างต้มตุ๋นหลอกลวง บ้างจับตัวเรียกค่าไถ่ บ้างก่อการร้าย บ้างก่อกบฏทำศึกสงคราม ทุกคนต่างถูกบีบบังคับจนไม่อาจหยัดยืนได้ ไม่รู้จะใช้ชีวิตกันอย่างไรในสภาวะที่ต่างเดือดร้อนกันทุกหย่อมหญ้า บ้างถูกกระสุนปืนยิงตาย บ้างถูกฆ่าด้วยมีดดาบ วิญญาณตกสู่ปรโลก บ้างถูกไฟคลอกเสียชีวิต บ้างกระโดดน้ำแต่กลับจมน้ำตาย วิญญาณตกสู่นรก ทั้งหมดล้วนเป็นเคราะห์กรรมที่สร้างไว้ในอดีตชาติ ชาติที่แล้วก่อกรรมไว้ ชาตินี้ต้องชดใช้คืน อดีตชาติสร้างเหตุไว้ ปัจจุบันชาติรับผลตอบสนอง ผลกรรมสนองในชาตินี้ แม้เล็กน้อยไม่มีผิดพลาด มนุษย์มีความผิดบาป เทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้ เหนือศีรษะของทุกคนจะมีธงปักไว้เป็นสัญลักษณ์ ฟ้าไม่สนจดจำผู้ใด แต่จำธงที่ปักไว้ ทำโทษให้แรงกรรมตอบสนองตามธงสัญลักษณ์ ปักธงเขียว ตายด้วยกระสุนปืน ปักธงแดง ตายด้วยไฟคลอก ปักธงดำจมน้ำตาย ปักธงขาวตายด้วยมีดดาบฟันแทง มีเพียงสั่งสมบุญกุศลสร้างคุณงามความดีจะถูกปักธงเหลือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้รอดปลอดภัย ผู้คนแม้ทำความดีมีวาสนาได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มิสู้ออกบำเพ็ญธรรมให้รอดพ้นบ่วงกรรม เตือนชาวโลกให้รีบเสาะหามหาธรรม หากไม่แสวงหามหาธรรม ชีวิตยากรอดพ้นภัยพิบัติ ในครานี้รุนแรงไร้ขีดจำกัด เลือดนองเป็นสายน้ำ กระดูกกองท่วมเป็นภูเขา ผู้บำเพ็ญธรรมทุกคนจะรอดพ้นภัย ผู้ใดไร้ธรรมยากรอดพ้นบ่วงกรรม มวลพุทธาประทับอยู่กลางนภา สถิตบนฟากฟ้า คำนวณบัญชีบาปบุญเพื่อชำระสะสางกัน ใครผู้ต้องชดใช้ ใครผู้ติดหนี้ ใครควรตายแทนใคร ใครทำกรรมชั่วไว้แต่ปางบรร ใครสร้างกุศลคุณงามไว้เมื่อชาติปางก่อน หักลบกลบหนี้แล้วดูผลลัพธ์ว่าเหลือความชั่วมากกว่าหรือเหลือความดีมากกว่ากัน หากผลลัพธ์ออกมาเหลือความดีอยู่ เหล่าเทพเทวาจะคุ้มครอง ผู้ใดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจะรอดปลอดภัย หากผลลัพธ์ออกมาเหลือแต่ความชั่วช้า เทพเทวาลงทัณฑ์ ผู้ใดถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงทัณฑ์ยากรอดพ้นหายนะ ต้องประสบมารร้ายและเพศภัยทำลาย แผ่นดินวุ่นวายทุกหย่อมหญ้า ภัยแล้งกระหน่ำซ้ำเติม อีกทั้งโรคภัยไข้เจ็บระบาดทั้งภายในและภายนอก จำทนอดอาหารทั้งยังต้องประสบกับความโกลาหลวุ่นวาย ตายโดยไม่มีสาเหตุ คิดตรองดูน่าเศร้าสลด วันข้างหน้าจะมีผู้คนตายมากมาย ในจำนวนสิบส่วนต้องตายไปเก้าส่วน เพียงหนึ่งส่วนที่รอดพ้นเป็นเทพเซียน คิดคำนวณตามหลักฟ้าดินจะพลาดผิดไม่ได้แม้แต่น้อย หากแบกภาระหน้าที่ช่วยงานฟ้า สามารถชดเชยได้ไม่ต้องชดใช้หนี้ชีวิต แต่บัญชีหนี้กรรมต้องสะสางชดใช้คืน เตือนชาวโลกควรมองให้ทะลุปรุโปร่ง รีบเร่งกินเจ สวดท่องพระพุทธ รักษาศีล เคร่งครัดธรรมวินัย สวดท่องพระสูตรและเจริญรอยตาม สามารถปลดเปลื้องบาปกรรมหมื่นพัน หากไม่มีภาระหน้าที่ช่วยงานฟ้าแล้วไซร้ หนี้ชีวิตต้องชดใช้ด้วยชีวิต ติดหนี้เขาไว้ยังไงก็ต้องชดใช้คืน โลกโลกีอย่าห่วงอาลัยรัก หลงรักอะไรยากจะตัด โลกสีแสงแม้ดูดี หลงอาลัยรักสุดท้ายไร้จุดจบ โลภในลาภปากกินเนื้อสัตว์ติดในรสชาติ ทั้งหมดล้วนติดหนี้สร้างบัญชีกรรม กินเนื้อเขาสองขีดต้องชดใช้คืนครึ่งกิโล ใครเล่ายินยอมให้ฉีกเลือดเนื้อกินแม้เพียงนิด กินมากก่อบาปเวรมาก บาปล้นพ้นไม่อาจมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ หลังสิ้นอายุขัยกินเนื้อเขาไว้ พญายมบัญชายมทูตนำองค์การประกาศสิทธิ์มาตามตัว มือถือโซ่ตรวนยืนณเบื้องหน้าพาตัวไป ล่ามยามสาม ตายยามสาม ไม่มีใครสามารถมีชีวิตรอดได้ถึงยามห้า ถึงแม้ว่าจะยุ่งหรือไม่ว่าง ไม่ว่าจะทำอะไรทุกเรื่องจำเป็นต้องทิ้ง ปราณแตกซ่าน ลมหายใจหยุดกระทันหัน แม้ตาเบิกโพลงแต่ก็มองไม่เห็น ทรัพย์สินเงินทองเอาไปไม่ได้ เหลือเพียงสองมือกำความว่างเปล่า ช่างน่าเวทนายิ่ง ถึงแดนยมโลกถูกยมทูตจับทุบตีทรมานจนสาสม ยมทูตไม่ปราณี ถูกโบยตีไร้ที่หลบซ่อน ยังต้องพาตัวไปพบพญายม ผ่านเส้นทางที่ต้องเผชิญกับฝูงหมาป่าดุร้าย รุมกัดถลกเนื้อหนังพรุนจนเลือดไหลนองท่วม พวกผีไร้ญาติต่างกลูกันเข้ามาก่อกวน พวกมันรุมทึง ต้องการเงินฉุดกระชากจนขวัญหนีดีฟอก กระบองหนามเหล็กทุบกระหน่ำตี หอกดาบ เหลนหลาวทิ่มแทงไม่หยุดยั้ง ทั่วทั้งร่างกายเนื้อหนังแหลกเหลว ยมทูตลากตัวส่งไปลงทัณฑ์ด่านอื่นต่อทันที บัลลังก์ว่าความของท้าวพญายมดูเคร่งครัดศักดิ์สิทธิ์สง่าน่าเกรงขาม ยมทูตหน้าม้ายมทูตหน้าวัวยืนขนาบสองฝากฝั่ง ท่านพญายมราชนั่งตรงกลางเป็นประธาน เจ้าหน้าที่พิพากษามือถือสมุดบัญชีบาปบุญ ตรวจสอบชัดเจนความดีกับความชั่วร้ายที่ก่อไว้ ไม่อาจโต้แย้งใดๆได้ต้องจำนนด้วยหลักฐาน หากทำบุญสุนทานสร้างความดีมีจิตเมตตากรุณาได้เป็นขุนนางข้าราชบริพารบุญกุศลครบสามพันก็ได้เป็นเทพเซียน ถ้าไม่มีบุญกุศลความดีก็คงลำบาก มีแต่ลงสู่ห้วงนรก ร้องไห้วอนขอฟ้า ลงกระทะทองแดง ปีนภูเขามีดถูกครกตำ โม่เหล็กบด ถึงตอนนั้นเสียใจก็สายเกินไปแล้ว พูดถึงการบำเพ็ญปฏิบัติตนนั้นไม่ยากเลย ขอเพียงมีจิตศรัทธา พร้อมตั้งปณิธานด้วยความมุ่งมั่น งดเว้นอาหารคาวเพื่อตัดกรรม รักษาใจตั้งมั่นอยู่ในศีล ดำเนินอยู่ในธรรม ตั้งโต๊ะบูชาถวายธูป กราบไหว้พระวันละสามเวลา หมั่นสวดมนต์ท่องพระสูตรไม่เกียจคร้าน ไม่โลภ อยากความสุขสบาย หนี้กรรมในอดีตเร่งชำระล้างให้หมดไป บาปกรรมในอดีตชาติเมื่อชำระล้างหมดสิ้นแล้ว จากนี้จะแคล้วคลาดจากหายนะตลอดไป กราบไหว้พระวิสุทธิอาจารย์ เปิดประตูญาณสามารถกลับคืนสู่แดนสวง สำเร็จเป็นเทพเซียน ไม่เสียเวลาเปล่าที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มีโอกาสฉุดช่วยบรรพชนเจ็ดชั้นลูกหลานเก่าชั่วคน อีกผลส่งให้บุพการีได้รับอานิสงส์สามารถกลับคืนสู่แดนพุทธเกษตร ได้รับการยกย่องว่าเป็นลูกกตัญญูและเมธีปราชญ์ผู้มีคุณธรรม ได้รับการเชิดชูสดุดีว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติสมบูรณ์ พร้อมทางด้านคุณธรรมและกตัญญุตาธรรม ดวงญาณสำเร็จธรรมกลับคืนเข้ากราบเฝ้าพระองค์ธรรมมารดาอยู่ในกลุ่มเทพเซียนอิสระเสรีสุขสรานรื่นรมหาใดเปรียบปาน กล่าวโอวาทถึงตนนี้ ขอจบกันชาวโลกจงนำไปศึกษาและพิจารณาตนเองให้ถ้วนที หากต้องการรอดพ้นจากความทุกข์และภัยพิบัติให้รีบเร่งศึกษาบทโอวาท เจื่อหมี่เพียนชี้นำผู้ลุ่มหลง กัณฑ์ปลุกชาวโลกชี้นำผู้ลุ่มหลง จื้อหมี่เพียน จื้อหมี่เพียนเปรียบดั่งนาวาธรรม สามารถฉุดช่วยเวไนยข้ามฟากขึ้นฝั่งธรรม ไม่ว่าพบเจอผู้คนณแห่งหนใด มันนำโอวาทนี้ชี้นำอรรถาธิบายต่อ เพื่อประกาศแพร่ไปให้กว้างไกล ชักนำคนหลงกลับคืนสู่พุทธญาณบรรพต กราบเฝ้าพระองค์ธรรมมารดา ส่งเสริมตนอีกทั้งส่งเสริมผู้อื่น ได้บรรลุบุญกุศลยิ่งใหญ่ไร้ขอบเขต หากใครไม่ศึกษากัณฑ์ปลุกชาวโลกชี้นำผู้ลุ่มหลงจื่อหมีเพียร ขณะมีชีวิตประสบเคราะห์ร้ายตายอย่างอนาถ อีกทั้งหลังจากสิ้นชีวิตยังต้องถูกฟ้าลงทัณฑ์ วจนะเรียบง่ายให้โอวาทไว้เตือนชาวโลก รีบเร่งฉุดช่วยคนพ้นจากความทุกข์แบกรับภาระการปกโปรดเพื่อเก็บงานสมบูรณ์ ขอเตือนสาธุชนทั้งชายหญิงเร่งบำเพ็ญตนถนอมรักษาชีวิตล้ำค่านี้อย่าเห็นเป็นเรื่องล้อเล่นฉวยโอกาสขณะได้เกิดเป็นมนุษย์ที่มีสิทธิและเสรีภาพก้าวขึ้นสู่เรือธรรมเจริญในมหาธรรม กัณฑ์ปลุกชาวโลกชี้นำผู้ลุ่มหลง พระโอวาทท้าวสักกเทวราชเง็กเซียนฮ่องเต้องค์ที่สิบแปด พระเจ้ากวนอูตรัสไว้ว่า คุณค่าของความเป็นมนุษย์นั้นอยู่ที่การมีความจงรักภักดี ความกตัญญู และมีคุณธรรม จึงจะนับได้ว่าเป็น เราไม่จงรักภักดีต่อประเทศชาติ ไม่กตัญญูต่อบิดามารดา ไม่รักษาสัจธรรมแล้วไซร้ ถึงตัวยังมีชีวิตอยู่ แต่ด้านจิตใจเสมือนหนึ่งได้ตายจากไปแล้ว และจะไปอยู่แบบลับๆล่อๆ ไม่มีความหมายอะไร จิตคือพุทธะ พุทธะคือจิต ไม่ละอายจิตคือไม่ละอายต่อพุทธะ การกระทำสิ่งใดที่หลอกลวงแม้นจิตตนก็คือการหลอกลวงต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นสาธุชนพึงสังวรในสามเกรง คือหนึ่งเกรงพระองค์การฟ้าประกาศสิทธิ์ สองเกรงผู้มีคุณธรรมบารมี สามเกรงพระวจนะของพระอริยะเจ้า และสี่ข้อที่ควรรู้คือ รู้ฟ้า รู้ดิน รู้เขา รู้เรา พึงระมัดระวังไม่ให้ตัวเองกระทำสิ่งที่ผิด จงอย่าคิดว่าหลบอยู่ในห้องมืด บ้านร้าง ทำสิ่งชั่วช้าสามานแล้วจะไม่มีใครเห็น แท้ที่จริงการเคลื่อนไหวหรือการกระทำใดๆ ล้วนอยู่ในสายตาของเทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้น สิบตาต่างเพ่งมาที่กระทำของพวกเราอยู่และจงอย่าคิดว่าที่พูดนั้นปราศจากข้อมูล กรรมที่คนเราก่อขึ้นย่อมได้รับผลสนองทั้งนั้น และจะไม่ผิดพลาดแม้แต่เส้นผมเพียงเส้นเดียว กามตัณหาเป็นยอดแห่งความชั่วทั้งปวง ความกตัญญูเป็นยอดแห่งความดี โปรดอย่าคิดว่าสิ่งที่ขัดต่อศีลธรรม หากแต่มีผลประโยชน์แก่ตนแล้ว ก็ไปกระทำ สิ่งที่ชอบธรรมแต่ไม่เกิดประโยชน์แก่ตนแล้วไม่ยอมกระทำ หากว่าใครที่ทำให้ข้าผิดหวังจงมาทดลองคมมีดของข้า ความเป็นคนนั้นควรเคารพฟ้าดิน สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เซ่นไหว้บรรพบุรุษที่ร่วงรับ กตัญญูต่อผู้บังเกิดเกล้าทั้งสอง เคารพกฎหมายของบ้านเมือง เคารพครูบาอาจารย์ รักพี่รักน้อง มีสัจจะต่อเพื่อนฝูง ผูกมิตรกับบ้านใกล้เรือนเคียง สามีภรรยาร่วมเสริมสร้างครอบครัวสันติสุข อบรมลูกหลานให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่นเสมอ สร้างบุญกุศลทั้งในที่แจ้งและที่ลับ ช่วยผู้ที่กำลังประสบภัย จุนเจือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ทนุบำรุงหรือก่อสร้างโบสถ์ศาลา บริจาคทุนทรัพย์ร่วมพิมพ์หนังสือธรรมะสร้างพระสูตร พระคัมภีร์ บริจาคยาแก่ผู้เจ็บไข้ แจกจ่ายน้ำแก่ผู้กระหาย ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต สร้างถนนซ่อมสะพาน สงเคราะห์ผู้เป็นม่ายบรรเทาทุกข์ร้อนของผู้อื่น เพื่อค้ำคูณบุญกุศลที่ตนได้สั่งสมมา ช่วยเหลือผู้มีความทุกข์ และอย่ายุยงผู้อื่นให้มีคดีความ สละเงินทองเพื่อส่งเสริมผู้อื่นให้บรรลุในกิจกุศลอันดีงาม ชี้แนะผู้คนให้รู้กฎแห่งกรรม มีเมตตาให้อภัยไม่จองเวรต่อกัน ไม่โกงตาชั่ง คบค้าสมาคมกับคนที่มีศีลธรรม ไม่คบคนชั่วเป็นมิตร จงปกปิดความชั่วของผู้อื่นและสรรเสริญแต่ความดีงามของผู้อื่นเท่านั้น จงมีเมตตาต่อสรรพสัตว์ ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรืออัคคีภัย กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีมีคุณธรรม มีมโนธรรมสำนึก เริ่มต้นเป็นคนดีต้องมีจิตเมตตา การุณ อย่าให้มิจฉาความคิดเกิดขึ้นในสมอง ตระหนักถึงประโยชน์ส่วนรวม จงมีจิตมั่นคงและมุ่งมั่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ การกระทำของตนไม่มีใครรู้เห็น แต่เทพยดาเบื้องบนรู้เห็นแจ้งชัดอยู่ตลอด และจะประทานบุญต่ออายุให้ ลูกหลานจะเจริญรุ่งเรือง เคราะห์ร้ายและความเจ็บไข้ได้ป่วยจะไม่มาแผ่วพาน เพศภัยไม่อาจกล้ำกลาย ทั้งคนและสัตว์เลี้ยงในบ้านจะอยู่อย่างผาสุก ดาวมงคลจะสนองผล แต่หากแม้นความดีไม่กระทำจิตคิดอกุศลสร้างบาปเวร ผิดศีลประเวณี กระทำชำเราลูกเมียคนอื่น ทำให้ชีวิตคู่สมรสแตกแยก ทำลายเกียรติและชื่อเสียงของผู้อื่น อิจฉาริษยาเมื่อเห็นผู้อื่นเขามีความรู้ความสามารถเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน โดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนเสียหายของคนอื่นเพียงเพื่อให้ครอบครัวตนร่ำรวย เมื่อไม่สมดั่งใจก็โทษฟ้าโทษดินโทษฝนโทษลม นินทากล่าวร้ายผู้ปฏิบัติธรรม ทำลายพระพุทธรูป ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฆ่าวัวควายและสุนัข นำกระดาษที่มีตัวอักษรหรือหนังสือพิมพ์เช็ดสิ่งโสโครก ใช้อำนาจอิทธิพลไปข่มเหง รังแกผู้บริสุทธิ์หรือคนยากจน ยุแย่พ่อแม่พี่น้องของครอบครัวผู้อื่นให้เกิดความขัดแย้ง ร้าวฉานแตกสามัคคี ไม่เชื่อในกฎแห่งกรรม ไม่เคารพศีลธรรม ประพฤติตนเองเยี่ยงโจรผู้ร้าย ปล้นฆ่าข่มขืน ไม่เกรงกลัวบาปเวร ไม่ละอายต่อฟ้าดิน ชอบฟุ้งเฟ้อ คุยโวโอ้อวด ไม่รู้จักประหยัด ไม่ขยันหมั่นเพียรในหน้าที่การงาน ไม่เสียดายพืชผลกินทิ้งกินขว้าง ไม่รู้จักสำนึกบุญคุณคน ไม่เพียงแต่หลอกลวงตนยังผิดต่อจิตมโนธรรม ทั้งๆที่ตนรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว ค้าขายเอาเปรียบ ไร้ความเป็นธรรม ชอบโกงตาชั่ง ตั้งตนเป็นเจ้าลัทธิ หลอกลวงต้มตุ๋นผู้อื่นให้ลุ่มหลง เห็นผิดเป็นชอบว่าสามารถส่งวิญญาณขึ้นสวรรค์ได้ ใช้เล่ห์เพทุบายเพียงเพื่อหลอกลวงทรัพย์สินของผู้อื่นมาเป็นของตน คำพูดสับปรับไม่รักษาสัจวาจา บนบานศาลกล่าวต่อฟ้าดิน จิตใจคิดคดทรยศหักหลัง ขาดคุณธรรม จงใจฝ่าฝืนศีลธรรมจารีตประเพณี ไม่เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ชักจูงคนไปในหนทางมิจฉานอกรีต เรื่องที่ดีไม่ยอมทำ แต่ละวันสร้างแต่ความผิดบาป พูดเล่นปิ่นป่อนสร้างความเดือดร้อนก่อคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ ผลจะต้องประสบเหตุเพศภัยและหายนะนานับประการ จากอุทกภัย อัคคีภัย โจรภัย โรคภัยร้าย ลูกหลานโง่เขลาเกิดบุตรชายจะกลายเป็นโจร เกิดบุตรีจะเป็นหญิงชั่ว ตนเองจะอายุสั้นบ้านแตกสาแหลกขาด อย่างเร็วที่สุดผลกรรมจักตอบสนองในชาตินี้หรือไม่ก็จะส่งผลสืบทอดไปจนชั่วลูกชั่วหลาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรวจสอบละเอียดถ้วนทีไม่มีการผิดพลาดแม้แต่น้อย มีสองอย่างเท่านั้นคือความดีและความชั่วที่จะแบ่งแยกส่งผลให้ได้ประสบกับมงคลหรือเคราะห์ภัย ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตอบสนอง การกล่าวสอนของข้านี้ หวังว่าผู้คนทั้งหลายจงปฏิบัติตาม ถึงแม้จะเป็นคำพูดง่ายๆ แต่ก็มีประโยชน์และคุณค่ากับชีวิตทั้งกายและใจ หากมีใครกล่าววาจาเยาะหยันก็จะได้รับโทษจากข้า โดยคมมีดของข้า ผู้ที่ศึกษาและปฏิบัติตามคัมภีร์นี้จะแคล้วคลาดจากเคราะห์ร้ายภัยพิบัติ และความมั่งมีสีสุขจะมาเยือน ขอบุตรได้บุตรมีอายุยืนนาน มั่งมีด้วยโภคทรัพย์และชื่อเสียง ประสบแต่ความสุขเกษมสำราญและสำลิดผลในสิ่งอันพึงปรารถนา ผลบุญเหล่านี้จะมีได้ก็ต่อเมื่อประกอบกรรมดีเท่านั้น ข้าไม่มีการลำเอียงใดๆ ผู้มีจิตเมตตารักษาศีล ยึดมั่นในคุณธรรมความดี และผู้บำเพ็ญปฏิบัติธรรมเท่านั้นที่ข้าจะปกปักรักษาพิทักษ์ ขอให้ชาวโลกจงยึดมั่นปฏิบัติแต่ความดีและเว้นจากความชั่วทั้งปวง